นี่คือข้าวมันเนื้อจากร้านเนื้อต้มบ้านม้า เนื้อตุ๋นเปื่อยๆมาพร้อมกับข้าวมันสีเหลืองทอง ในบรรยากาศร้านที่ได้ย้อนรำลึกกลับไปสมัยก่อน และเขายังมีเมนูอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็น
เกาเหลาเนื้อ on top ด้วยเส้นเนื้อวัว เขาจะใช้เนื้อวัวเนี่ยมาทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ อันนี้เป็นไส้กรอกเนื้อ feel คล้ายๆไส้กรอกเยอรมันเลย เนื้อแดดเดียวทอดครับ บอกเลยว่าน่ากินสุดๆ เบอร์เกอร์เนื้อครับ แป้ง homemade เหนียวนุ่ม น่ากินมาก ปิดท้ายด้วยซาลาเปาไส้เนื้อตุ๋นบอกเลยทุกเมนูที่เห็นเนี่ยเขาทำเองทุกอย่างนะ แม้กระทั่งแป้ง แม้กระทั่งแป้งเบอร์เกอร์ซาลาเปา หรือว่าเส้นเนื้อวัว ลูกชิ้นเนี่ยเขาทำเอง มาลองชิมดู เรามาเริ่มที่ข้าวมันเนื้อเลยมาทุกคนดูความเปื่อยของเนื้อดูดิ ดึงออกแค่นี้ก็ขาดแล้วอะ เออราดน้ำจิ้มตามสูตรของเขาอืมหืมไปต้องลองชิมดูว่าเป็นยังไงนะ อืมเนื้อเนี่ยมีความนุ่มและก็แน่นด้วยความที่เนื้ออาจจะไม่ได้แทรกมันนะทุกคนเขาตุ๋นจนเปื่อยแต่จะมีความแน่นๆได้เคี้ยวเป็นเส้นๆหน่อยใครกินระวังติดฟันนะแต่บอกเลยว่ารสชาติดีมากส่วนตัวข้าวเนี่ยจะมีความแบบ หอมๆมันๆเออข้าวดีมากหอมมากแล้วตัวน้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มก็คล้ายๆน้ำจิ้มข้าวมันไก่แต่จะมีความเข้มข้นด้วยความที่มันอาจจะรวมๆกันกับความเนื้อกลิ่นเนื้อหอมมากอร่อยเลยไม่เคยกินที่ไหนเหมือนกันลองดูอีกทีดิอันนี้ชิ้นนี้จะเป็นแบบมันๆหน่อย หอมทั้งข้าวมันหอมทั้งเนื้ออันนี้จะมีความแบบติดเอ็นเอ็นนิดหน่อยได้เคี้ยวหน่อยอุ๊ยอร่อยมากเลยอะไม่เคยกินที่ไหนเลย ข้าวเปล่าๆก็อร่อยแล้วอะหอมทุกอย่างหอมมันหมดมันเป็นกลิ่นเนื้อหอมๆว้าขอแวะนี่ก่อนเลยมันผ่านหน้าผ่านตาแล้วแบบมันน่ากินมากทุกคนนี่คือเนื้อแดดเดียวทอด ซึ่งแบบ เขาบอกว่านุ่มมากเจ้าของร้านเขาบอกว่านุ่มมากต้องลองดูนุ่มขนาดไหนนะ อืมเป็นเนื้อแดดเดียวที่นุ่มไม่แข็งเนื้อไม่แข็งไม่กระด้างมีความนุ่มๆแล้วก็หอมแล้วด้วยความที่ชิ้นมันมันๆรสชาติออกเค็มๆไม่เค็มมากเป็น feel แบบกินเล่นได้ปกติเนื้อแดดเดียวจะเห็นเค็มๆเอาไว้กินกับข้าวเหนียวกำลังดีแต่อันเนี้ยมันจะมีความแบบนุ่มๆกินเล่นก็ได้กินกับข้าวก็ดีเออรสชาติเขาอร่อย อืม ต้องสั่งโคตรดีโดนมันนะน้ำมันมันระเบิดนะ โคตรหอมหอมมากมาเกาเหลาบ้างทุกคนเกาเหลา on top ด้วยเส้นวัวนี่นี่อันนี้คือเส้นวัวบางคนอาจจะงงเส้นวัวคืออะไรเออผมก็งงกันว่าเส้นวัวคืออะไรอ่ะขอชิมน้ำซุปก่อน น้ำซุปเนี่ยมีความแบบเข้มข้นนะ หอมในระดับหนึ่งเลย อืมน้ำซุปจะออกแบบหอมซีอิ๊วซีอิ๊วแล้วก็หวานๆแล้วก็กลิ่นเนื้อชัดๆหน่อยเฮ้ยน้ำซุปดีเลยทุกคนนี่ดีกว่าเส้นวัวเว้ยคืออะไรไม่รู้ต้องลองดูถึงจะรู้พี่ก็บอก feeling คล้ายๆแบบลูกชิ้นแต่เขาทำเองนะ อืมอืม อืม feel คล้ายๆลูกชิ้นแล้วก็คล้ายๆปลาเส้นคล้ายๆไอเนี่ยหือกล้วยอ่ะเออปลาเส้นอ่ะแต่มันจะเป็นกลิ่นเนื้อเป็นกลิ่นเนื้อเข้มๆแล้วก็มีความเค็มๆนิดๆอืมอันนี้ต้องสั่งนะต้องลองดู แปลกดีแปลกดีแล้วนี่ครับนี่คือเนื้อตุ๋น ไม่แน่ใจเลยว่าส่วนไหน แต่มันดูเปื่อยมาก อืม สวรรค์ อุ้ยอันนี้หอมมากเลยมันมันนุ่มๆละมุนละมุนตลบอบอวนแล้วก็มีซีอิ๊วที่มาจากน้ำซุปเคลือบอยู่ดีมาก อันนี้เขาบอกว่าเป็นเนื้อลมควันส่วนที่เป็นเนื้อลมควันทุกคน ลองชิมดูนะ อืมอือหือ ขนลุก เนื้อลมควันนี่ขนลุก เชี่ยกลิ่นเนื้อลมควันควันชัดมากกลิ่นเนื้อหอมมากแล้วมันเป็นกลิ่นเนื้อลมควันที่มันชัดแบบโคตรชัดอะโอ้โห อุ้ยสั่งแต่เนื้อลมควันอย่างเดียวได้ป่าวะจริงเหรอข้าวเนื้อลมควันเหรอเนื้อลมควันอร่อยมากมันหอมมาก หอมแบบหอมแบบอยากจะกรี๊ดเลยหอมมากตกใจเลยเนื้อลมควันดีมากต้องสั่ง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 นี่ดีกว่าไส้กรอกเนื้อครับผมทำเองนะนี่ให้ดู เป็น beef sausage ทำเองเออร้านนี้เขาเจ๋งมากเขาทำเองทุกอย่าง อื้อหือ กลิ่นแรกที่นำมาคือพริกไทยพริกไทยหอมมากแน่นมากเนื้อนุ่มเนียนแล้วก็จะมีความเค็มๆติดหวานปลายๆอืมแต่เค็มนำอันนี้ผมว่าดีนะถามว่ากินกับอะไรผมรู้สึกว่าต้องกินมันเดี่ยวๆเลยอร่อยเออ อืมมันเป็นกลิ่นแบบ feel แบบไส้กรอกเนื้อสมุนไพรเอออย่างงี้ดีกว่ากลิ่นมันจะมีกลิ่นเครื่องเทศอะที่ไม่ใช่มีแค่พริกไทยอะเครื่องเทศอื่นๆอะตลบอบอวนอยู่ในจมูกเนื้อไม่ได้แน่นมากแค่แบบว่ามีความแบบฟีบๆไม่ได้เนื้อแน่นแบบมวลหนักๆอะอืมแต่อันเนี้ยเน้นไปทางสมุนไพรและพริกไทยหอมๆโอ้โฮกลิ่นหอมมากตอนนี้กลิ่นยังตลบอบอวนอยู่ในจมูกเลยนี่ดีกว่าซาลาเปาบ้างดีกว่าโอ้โฮดูนานแล้วเหี่ยวแล้ว นี่คือซาลาเปาเนื้อตุ๋นซึ่งวันนี้เหลือลูกสุดท้ายที่เราได้กินไว้นี่ นี่คือเนื้อตุ๋น ว้าว ซึ่งความพิเศษของร้านนี้เช่นเคยครับผมแป้งหรือไส้ทุกอย่างทำเองลองดูนะ อืม ไส้หอมมากตัวแป้งซาลาเปาอ่ะมีความรู้สึกแบบ homemade homemade เหมือน feel เนี่ยแป้งมันจะเป็นแป้งแบบซาลาเปาโบราณสมัยก่อนที่จะขายกับขนมจีบที่เวลาเขามาขายแล้วเขาจะบีบซอสพริกไว้ตรงกลางได้ด้วยอ่ะเออ feel แป้งจะเป็นอย่างนั้นแต่ตัวไส้อ่ะเข้มข้นแล้วมีความเขาปรุงรสชาติมาแบบออกเผ็ดพริกไทยดำเค็มๆหวานๆกลิ่นเนื้อชัดๆแล้วใส่มันฝรั่งคล้ายๆ feel แบบขนมปังแกงกะหรี่อ่ะอืมแต่ไม่ใช่ไม่ได้แกงกะหรี่นะมันจะมีเครื่องเทศหนักๆ แต่หอมมากเลยเครื่องเทศเยอะไส้เยอะดูเด็ดูไส้เด็ นี่กินไปแล้วด้วยนะ อืมดีนะเนี่ยได้กินเหลือลูกสุดท้ายมาสิบโมงเกือบไม่ได้กินเออมาที่เบอร์เกอร์ดีกว่าชอบ feeling มากเลยทุกคน feeling แป้ง dough เขาจะมีแบบมีความแบบมันไม่ได้แบบฟูๆแน่นๆมันจะมีความนุ่มๆอ่ะเนี่ยกดแล้วมันจะแบบ dough นุ่มๆอ่ะเห็นปะเออดูดินี่คือความไส้ความซอสนะครับผมดูเนื้อนี่ดูเนื้อคิวมาแบบสวยๆใส่ชีสมาหนึ่งแผ่นเอาลองดูนะเบอร์เกอร์นี่แหละเป็นทางผมเลยอืมเป็นเบอร์เกอร์เนื้อเจ็ดสิบบาทที่โคตรอร่อยให้ดูข้างในก่อนเป็นรอยฟันผมนิดนึงนะ <laughs> ข้างในจะยังมีความฉ่ำเนื้ออยู่แล้วสีเนี่ยออกแบบไปทาง medium medium มีกลิ่นเนื้อที่หอมมากตัวซอสเข้มข้นและแป้งเนี่ยมันนุ่มมากแป้งเหมือนแป้งเรากินแป้งขนมปังแบบแทบจะเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์นุ่มๆอ่ะทุกคนแต่มันอร่อยมันเข้ากันมากเลยอืมอืมผมว่าองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดอะตัวเนื้อเนี่ยเป็นพระเอกส่วนตัวอื่นอะเป็นตัวชูรสชาติที่ดีมากๆอืมอันนี้ต้องสั่งนะลองมากินดูเบอร์เกอร์เนื้อห้าสี่สามอ่ะข้าวมันเนื้อผมทุกคน
อ๋อ
อ่ะลองกินดู
น่ากินมากเลยอะ
เออ
อยู่ใกล้บ้านแท้ๆอืม
เป็นยังไง
ข้าวหอมมาก
เออ
หอมแบบอยากสั่งข้าวเปล่าเลยอะ
<laughs> เออข้าวเปล่าเขามีขายนะข้าวเปล่าเขามีขายนะเออ
จริง เดี๋ยวขอกินแต่ข้าวก่อนถ้าให้เขาคิดนะอันเนี้ยน่าจะเป็นข้าวที่ว่าหุงกับมันเนื้อใช่ป่ะอืม
หอมมัน feeling คนละแบบกับข้าวมันไก่คล้ายๆกัน
อืม
feeling ข้าวมันไก่แต่อันนี้หอมกว่าด้วยความที่มันเป็นเนื้อเนาะเฮ้ยลองเส้นลองเส้นเนื้อก่อนนะเส้นเนื้อเส้นเนื้อ
ใช่ มองด้วยสายตาเหมือนก๋วยเตี๋ยวปลาเส้นอะ
อ่าใช่ใช่ใช่ feeling เดียวกัน
อืม
เป็นไงมันก็จะแบบเออมันจะมีความเหมือนปลาเส้นแต่เป็นกินเนื้อหอมๆเฮ้ยนี่นี่อยากให้กินในเนี่ยเนื้อลมควันนะนี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้คือชิ้นเนื้อลมควันแล้วจะรู้ว่าสวรรค์มีจริง
หอม ใช่ใช่ อ่ะ ว้าวยิ่งเคี้ยวยิ่งขึ้น
เออใช่กลิ่นมันจะค่อยๆมา
ยิ่งเคี้ยวแล้วมันก็ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
ไม่รู้ใช้ไม้อะไรแต่หอมมาก
หอมอืม
อืม
โอ้โหดูมันนั่นสิ
เป็นเนื้อสลับมันมันสลับเนื้อนะไป
อยากจะบอกว่าแค่เห็นด้วยสายตารู้สึกว่าเป็นเนื้อแดดเดียวที่น่ากินสุดแล้วอะจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่มันดึงดูดมากเลย
คือปกติอะเราจะเห็นมันจะเป็นแบบสีเนื้อเข้มๆใช่ปะแล้วแค่เห็นอะมันก็จะดูแข็งๆแล้วอะแบบติดฟันแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เออที่เนื้อที่นี่เขาไม่ได้ตากแดดจริงๆเขาบ่มเอาเขาใช้วิธีการบ่มไม่รู้เหมือนกันว่าคือยังไงนะเขาบอกเขาใช้วิธีการบ่มเขาไม่ได้ตากแดดมันเลยไม่ดำ
เป็นแดดเดียวแต่ไม่ได้ตากแดดหรอ อ๋อ เออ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  ลองดู ว้าว
นะ
อื้อหือ
นุ่มไหม
มันขนาดนี้ <laughs> นุ่มแล้วก็หอม
เออมันมันนุ่มแหละ เนื้อไม่แข็งไง
โอ้
โอ้
ไม่ได้หอมแค่มันนะหอมตัวเนื้อด้วย
เออ
และใครที่สนใจครับอยากมาลองกินข้าวมันเนื้อหรือเมนูต่างๆของทางร้านเนื้อต้มบ้านม้าเนี่ยสามารถมาได้ครับอยู่ถนนรามคำแหงเดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับบอกเลยครับเป็นประสบการณ์ที่ดีมากรสชาติมีความขลังอยู่ในตัวถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันไปด้วยแท็กพ่อแท็กเพื่อนหรือพี่แท็กน้องแชร์กันไปคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากกดติดตามไว้สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ